ข้างนอกแดดแจ่มนะ Good weather เย็นๆจ้ะ Quite cool. Green mangoes มะม่วงดิบจ้ะพี่น้องมะม่วงเปรี้ยวจ้า เอามาหั่น เพิ่ม เพิ่มไปมันจะเป็นมะม่วงสุกไปแล้วมั้งนี่ โอ้โหว้าวเผลอน้อยเดียวจะเป็นมะม่วงสุกไปแล้วเออคือจะทำแบบนี้คือปาจะทำแบบนี้ทำมะม่วงอ่ะ เนาะ ทำแบบนี้ก่อนทำแบบนี้ก่อน เออก็ดีนะมันจะไม่เปรี้ยวมากเนาะสุกหน่อยก็ดีนะ ดู โอเค แบบนี้เพิ่มแล้วเราก็จะมาทำแบบที่ปายาเคยทำอ่ะ ที่ก็ทำแบบเนี้ยแล้วก็ไปจิ้มพริกเกลือน่ะ มันก็จะได้แบบนี้ไป มันก็จะอร่อยเป็นพิเศษนะคะ แบบละเอียดก็ยิ่งดี นะเนี่ยยิ่งละเอียดยิ่งดี นะเออนี่ดิ ก็ทำไป ก็ทำกันไปนะเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ เขาเอิญค้นวางเนี่ยว่าวางเลยล่ะ ไม่วางเลยอย่างนี้กินหมดมือ ใครว่าวางแค่ต้องล่างถ้วยล่างชามอีกวางตรงไหนเอาอะไรมาวางโอ้คนว่ากันก็ว่านะโอ้ยปล่อยไปไม่ได้หยุดเลยโดยเฉพาะปากข่อยไม่ได้หยุดจักเทื่อ ต้องกินนั่นกินนี่กินนี่กินนู่นอยู่นั่นแหละ สายสวบ ปาริดาก็ลืมไปไอ้ที่มันเหลืองเพราะมันเป็นอ่า แก้วขมิ้นจ้ะมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะมันก็จะออกเหลืองมันยังไม่สุกนะคะมันยังกรอบอยู่ กินยังไง พริกเกลือมาโรยเดี๋ยวพี่น้อง พริกป่นน้ำตาลทรายผงชูรส เกลือเล็กน้อย เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> กินเพื่อเด้อ กินเผื่อเด้อ แซ่บแซ่บ คนที่กินเออเขาเรียกว่าอะไร กินพริกกินเกลือเยอะนึกว่าเครื่องปรุงเยอะเนี่ย ตอน ไม่ใช่มื้ออาหารน่ะกรุณาดื่มน้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อล้างออก ตอนกินเนี่ย เราเต็มที่ได้ อืม ซื้อพ่อค้ารถพุ่มพวงอ่ะ ก็ได้สามลูก ยี่สิบบาท เซเว่น เซเว่นนี่มีตลอดนะ สองลูกโตๆหน่อย ยี่สิบ ยี่สิบสามหรือยี่สิบเจ็ดอะเขาจำไม่ได้อะไม่ค่อยซื้ออะ อืม ก็ดูดูความคุ้มมันแล้วกันนะ อืม อย่างในเซเว่นนี่สดโคตรสดเลยอ่ะ อืม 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 โฆษณาให้เขา อืม อืม อร่อยมาก ให้ไปได้ลาไปก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะต้องกินให้หมดนี่ แค่นี้เอง นะ เดี๋ยวจะจัดการให้มันหมดเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม ใครน้ำลายแตกน้ำลายสอก็แปลว่ายัง มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เออ ดีมากดีมากนะคะ เออ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much everyone. Bye bye.